ก๊อฟพิชยะเล่านาทีหายใจไม่ออกขณะอยู่บนเครื่องบินถึงขั้นประกาศหาหมอช่วยชีวิตทำเอาแฟนๆตกอกตกใจกันยกใหญ่เลยทีเดียว หลังนักร้องหนุ่มก๊อฟพิชยะนิธิไพศาลกุลโพสต์ภาพตัวเองบนเครื่องบินขณะกำลังได้รับการปฐมพยาบาลด้วยการครอบออกซิเจน ทั้งนี้เจ้าตัวได้เล่านาทีชีวิตของตนเองไว้ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นอยู่ดีๆก็หายใจไม่สุดเหมือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนวิงและเครื่องกำลังจะออกพอดีนิ้วชาไป3นิ้วแบบซ่าซ่าหูชาแบบซ่าซ่าจนรู้สึกเหมือนจะไม่ไหว ถึงขั้นเครื่องบินต้องประกาศหาหมอมาช่วยดูอาการเช็คเครื่องวัดความดันและหัวใจเต้นเร็วขอบคุณคุณหมอบนเครื่องที่มาช่วยผมและขอบคุณพี่ๆทีมแอร์เอเชียที่ช่วยผมเต็มที่ครับ ลงไว้เป็นสิ่งเตือนใจต่อไปนี้ผมจะดูแลสุขภาพมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนงานนี้มีเพื่อนๆแฟนๆเข้ามาแสดงความห่วงใยและแชร์ข้อมูลกันอย่างมากมายอาทิ Panic Attack ใหม่ครับปรัชนีหายไวๆนะ Panic Attack หรือเปล่าคะเคยเป็นอยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้รักษาหายแล้ว เคยทานกาแฟหลายแก้วก่อนขึ้นเครื่องก็เคยเป็นครับ อาการคล้ายๆ panic ซึ่งพบว่าคาเฟอีนสามารถกระตุ้น panic ได้ครับขอให้หายไวๆครับขอให้แข็งแรงปลอดภัยนะคะเป็นต้น